อุ้ยมันแตกจริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปเวลาทานจะรู้สึกได้กลับบ้าน
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ไปหรอกจะอยู่นี่
ของอันนี้พี่ต้องลองหมูนี่คืออร่อยที่สุดที่หนูเคยกินในชีวิตอ่ะ
คำนี้คือเวอร์มาก
อยากร้องไห้จริงๆนะ
อุ้ยนี่คืองานของเราจริงๆเหรอเราโชคดีขนาดนี้เหรอ
เราโชคดีมาก แต่เดี๋ยวนะ นี่เราผ่านสถานที่มาขายรองเท้าขนผ้าเอ่ยมันจะมีร้านอาหารมา fine dining เหรอ
เจ๊เชื่อมือหนู นี่ร้านนี้คือ the best เรื่อง fine dining มาก อันแรกจะเป็นเรื่องของแมงมุมทอดนะคะที่เราจะมาทานกัน
ทอดด้วย
จะบ้าเหรอพี่ปองติช่าร้านนี้นะมันเป็นร้านที่แบบว่าอยู่ในตึกเก่า100
ค่ะ
ปี
100 ปีเหรอคะ
100 ปีถ้าไปผาแต้มดูตามผนังที่เขียนสีมีร้านนี้อยู่ในสีที่เขียน
อยู่ในเขียนเล
อยู่ในสีที่เขียน
ย
จริงเหรอ
มันอยู่มานานมาก
สิ่งที่มึงพูดไม่น่าเชื่อถือเลย
<laughs> ถึงแล้วคุณนี่ร้านนี้เป็นไงนี่ มันชื่อร้านว่าโพทงไปถามเชฟไหมเพราะเชฟทุกคนต้องรู้จักนั่นคือเชฟอะไรจาก Top Chef Thailand เชฟแพมนั่นเอง
เชฟแพม
ฉันรู้จักฉันติดตามดู เชฟแพมปากแจ๋ว
แล้วไปคุยกับเขาดีกว่าครับ
ไปเจอเขาดีกว่าว่าเขาจะดุเหมือนใน
ไปไหมไปไหม
Top Chef หรือเปล่าสวัสดี
ไปไหมไปไหมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
ไหว้เชฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
โปรเจกต์เสียงยิ้มหยีตาแบบ friendly
ค่ะ เป็นคนใจดีค่ะ
แต่รายการเป็น
แต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่รู้ไหมคะหนูบอกได้เลยนะคะพี่ปิงปองก่อนที่เขาเข้ามานะคะเขาพูดถึงเชฟอะค่ะเขาบอกว่าเชฟเป็นคนสวยแต่พูดแบบอะไรผ่าซ่างนะพี่
โห
โอ้
ด่าอร่อยมาก
ด่าอร่อยมากมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ ต้องลองทานที่นี่ก่อนนะคะ
ต้องรอฉันยังวัดอะไรไม่ได้หรอกนะว่าจะเลิศหรือจะยังไง
อยากเห็นความสุขของเรา ทำไมเธอมีอะไรกับเขา
ฉันไม่รู้หรอกว่าเขาทำอร่อยหรือเปล่าเห็นเขาพูดเสียงแจ๋วอย่างเดียวจ้ะฉันต้องพิสูจน์
เออ
พร้อมจะให้พิสูจน์หรือเปล่าคะเชฟ
พร้อมค่ะ
หนูบอกเชฟอย่างหนึ่งนะคะวันนี้เชฟอะติคนอื่นมาเยอะแล้วด่าคนอื่นมาเยอะแล้วถึงเวลาที่เราสามคนจะมาติเชฟกันบ้างถ้าไม่อร่อยขออนุญาตพูดตรงๆได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าอร่อยหนูสามคนจะบวชให้หนูพูดแค่นี้
เว้ยเอา
เอาเหรอเอาเหรอคนเดียวเหรอ
บทคนเดียวเอาไปกินกันค่ะ
เอาเหรอ ไปกินกันดีกว่าครับไปครับพี่เชฟไป
ไป
ซึ่งมันปกติแล้วเนี่ยเราจะมี 20 คอร์สนะคะ ตั้งแต่คำเล็กๆ ไปใหญ่เรื่อยๆ แต่อิ่มแน่นอนค่ะ
20 คอร์สเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาแบบฉบับย่อ
จ้ะ
ให้เห็นที่แพมอยากจะ present อุ๊ยมาพอดีเลยค่ะ
เอามาพร้อมกับงานประติมากรรม
ไม่ด้วยนะหนูอยากรู้ว่าอันนี้
ใช่
คือลูกส้มจริงหรือลูกส้มไม่จริง
ลูกส้มปลอมค่ะ
นี่ไม่ใช่ลูกส้มเหรอ
ใช่แต่ทำจากน้ำส้มค่ะ
แล้วไอ้ตรงเขียวๆอันนี้คืออะไรอะคะ
เขียวๆเราจุ่มช็อกโกแลตค่ะ
โอ้
ช็อกโกแลตสีเขียว
ส่วนอันนี้จะเป็นใบยำนะคะ จะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆค่ะ แนะนำให้กินตัวใบยำก่อนนะคะ แล้วก็ทานส้มตาม
ค่ะ
ขอให้รวยนะคะ
พอรุ่นไปแบบนี้
ไม่เป็นความเปรี้ยวๆอ่ะ
หวานเปรี้ยวสดชื่น
มันจะมีความบ๊วยเปรี้ยวหวานเค็ม พอรู้สึกเอ้ยเริ่มใกล้จะหมดต้องกินนี้รีบตาม
เหมือนบ๊วย
แล้วก็เอาก็มาตามเลย
บันทึก
อืม
สดชื่นแตกในปากปุ้ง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 
อืมอืมอืม
โป้ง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 แล้วพอโป้งโป้งหายไปพอดูดเข้าไปในคอแล้วใช่ป่ะอีที่มันเป็นแบบว่าช็อกโกแลตอะ
อืม
ใช่
ฉ่ำ
อืม
หวานหอมตาม
มันแตกในปาก เหมือนตอนที่หนูขโมยส้มหน้าตี่จูเอียะของคุณอาม่า
แล้ว
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บอะเหมือนท่านลงโทษให้มันแตกอยู่ในปาก มันเนี่ย
แล้วกรรมมันกำลังจะสนองนะ
เมนูต่อไปฮะ
เจ๊ เขาล่องเรือมาหารักสักคนเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแบบ Post Coconut คอนเซปต์เราคือเป็น sustainability นะคะ เราจะใช้ทุกส่วนของมะพร้าวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ฮะ
ตั้งแต่คำแรกอันนี้นะคะ จะทำจากจาวมะพร้าวนะคะ
ฮะ
รู้จักจาวมะพร้าวไหมจาวคือส่วน
you know
I don't know เจ้า
หัวของมะพร้าวป่ะคะ
ข้างในตรงกลางที่แบบ
อ๋อ
หนูเคยกินตอนเด็กๆที่ย่าเขาจะทำแบบเฉามะพร้าวแล้วมันจะมีไอ้ล
ใช่ใช่
ูกๆรสชาติอ่ะมันจะเฟื่อนๆแล้วเราก็รู้สึกว่าให้กินทำไมไม่อร่อย
ใช่
ทำไมเลือกส่วนนี้มาล่ะคะ
เพราะว่าจาวมะพร้าวเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จัก แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ทิ้ง เราก็เลยอยากเอามาใช้ ความพิเศษของเขาเนี่ยเขาเป็นเหมือน sponge ค่ะ เขาจะดูดซับแบบรสชาติอื่นๆ
ฮะ
เราก็เลยเอามายำ แล้วระหว่างทานไปก็สามารถอ่านเป็น story เป็นโจ๊ก เป็นอะไรอย่างงี้ได้
Hi Chinese correct
เดี๋ยว Yeah, starch. Yeah. That <laughs> yeah.
อ่านกินได้แล้วค่ะไม่ต้องอ่านอ่านไม่ออก
ข้างบนสีขาวคือจาวเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างในด้วยค่ะ
อ๋อ มีความปั้นกลิบ
อร่อยมาก
แต่ว่า อร่อยมากอ่ะป๊าบเข้าไปเปิดแบบมันสดชื่นไอ้จาวมะพร้าวอ่ะมันกลายเป็นเหมือนหัวไชเท้าดองอร่อย
อืม
ใช่
อร่อย
อืม
ใช่ใช่รู้สึกนะ
แต่ไอ้แกนข้างในมันเหมือนมีความเป็นเครื่องพริกแกง
เออใช่
แล้วก็ไอ้ตรงขอบสุดอ่ะมันอยู่ดีมาสุดท้ายที่กรอบแล้วหวานอร่อย
กัดเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เคี้ยวนิดนึงแต่ไม่ต้องเคี้ยวเยอะเพราะว่าแบบฟันเราเอาไว้เคี้ยวอย่างอื่นในชีวิตได้อะค่ะ
เออ
โอ้ยกูอยากเก็บฟันไปกินของดีๆอะเมืองแล้วที่ฟันผุทุกวันเนี้ยเพราะว่ากินเค้กปักซอยกินลูกชิ้นทอดอ่ะอยากเก็บมากินของดีๆแบบนี้ถัดไปล่ะคะอันไหนดี
ต้องกินวนตามนี้นะคะ ต่อมานี้จะเป็นเราจะใช้น้ำมะพร้าวหรือกะทินะคะ เอามาทำเป็นสามเหม็นค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ก็คือเราสามคนที่ไม่ได้อาบ
ไม่
ใช
น้ำ
ได้อาบน้ำ
เอาจริงนะวันนี้ถ่าย
่
EP นี้เสร็จปุ๊บอะอยากบวชให้เชฟพูดจริงๆรู้สึกผิด
ไอ้ที่ว่าสาบเหม็นนี่คือทำไมมันเหม็นแต่ทำไมมันไม่ของกินอะไรคือมันเหม็นอยู่ใน
ค่ะ
เคยกิน
ฮะ
สตอ
ผัดสามเหม็น
อ๋อไอ้นะ
กะปิ ชะอมใช
ชะอม
เหม็นหมด่เลยที่พูดมา
ใช่ค่ะ
ใช่
อุ้ยแล้วสีเหลืองคือสีเขียวคืออะไรคะ
ว้ายแต่เหม็นนะ มีความเหม็น ไม่ใช่ของกินอันนี้ไม่ใช่ของกิน
มา
แฮชแท็กเหม็นกว่านี้ก็ขยี้มาแล
เหม็นกว่านี้ก็ขยี้มาแล้ว
้ว
go
Oh my god
อันนี้จะเป็นคำที่แบบถ้าชอบก็คือชอบไปเลย
ถ้าเกลียดก็คือไม่เอาก็เป็นคนไม่เอาเหมือนกันสำหรับฉันว่าแปลกเพราะว่าตอนที่ดมมาอุบาท
ถ้า ไม่เอาเลย
อืม
ถ้าเธอมากินนะแล้วเธอดมของเชฟแพมอ่ะกินเหมือนรองเท้าจ้ะ
เออ
แต่พอกินเข้าไปเอ้า
เชฟอยู่นี่นะรู้จักรู้ใช่ไหม
ไม่บอกเชฟได้เลยแต่พอกินรวมกันฉันคิดถึงแม่ฉันคิดถึงว่าแม่ฉันไปต้มชะอมกะทิที่บ้านแล้วก็ใส่จานอย่างเงี้ยกะทิอย่างเงี้ยแล้วว่าใส่กินน้ำพริกกะปิอ่ะ
แต่
เห็นด้วยนะหนูก็อยากเอาเราดมแล้วหนูใจสลาย
ยังไงคะ
ใจสลายปะ
ใจสลายแบบโอ้ฉันจะเอาเข้าไปในปากของฉันได้ยังไงอะแต่พอเข้าไปแล้วอุ๊ยมันละมุนในปากอะมันแบบว่า
ใช่ไหม เออมันจริงๆหรอมันจะได้หรอ
I can take it
ค่ะอันต่อไป
แล้วน้องมินเนี่ยนตรงนี้แหละน้องมินเนี่ยน
อันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากปลาหมึกย่างแถวเยาวราชนะคะแต่ว่าอันนี้เราใช้เนื้อมะพร้าวย่างค่ะ
อืม อ้าวไม่ใช่ปลาหมึกเหรอคะ
โอ้ เหมือนปลาหมึกมากเลยอะลองหยิบนะคะ
เอามาย่างแล้วก็ glaze นะคะข้างในจะมีเป็น มะนาวที่เป็นมะนาวคาเวียร์เล็กๆ
เกรซนี่เป็นเกรซวรินทร์หรือเกรซการก้าวคะ
มะนาว
นี่เห็นปะล่ะ
ว้าว
ว้าย
ป้าบุ๋ย
อุ้ย
อุ้ยมันแตกจริงด้วยอ่ะ
มันคือเมนูสะดุ้งฉี่ค่ะสะดุ้งเยี่ยว
อันนี้ต้องเคี้ยวต่อไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วพอกินเนี่ยพอกลืนเข้าไปปุ๊บใช่ป่ะเอ้าลืมไปว่ามันสนุกก็เลยเอาที่มันลงไปในคอแล้วอะเบ่งมันขึ้นมาใหม่แล้วก็เคี้ยวใหม่เทปขอโทษค่ะแต่ทำเมื่อกี้นี้
เออขย้อนมากขย้อน
สุดท้ายล้างปากนะคะเราเอากากมะพร้าวมาเผาค่ะแล้วก็มาแช่กับนมแล้วก็เอานมมาทำไอศครีมเสิร์ฟในรูปของไอศครีมแซนด์วิชค่ะ
โอ้
เข้าใจแล้วว่าทำไมมันต้อง นะคะ
เห็นไหมล่ะ
เอากากมะพร้าวมาเผาแล้วทำเป็นไอศครีมค่ะ
แล้ว กากมะพร้าวคือคนไหน
อย่างเงี้ยตี
อันนี้คือกาก
ใช่
ป้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนูก็จะกินกากมะพร้าวเหรอคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
คนคำหรือกัดดีเดียว
คำเดียวเลยค่ะ
เหรอคะ
พวกเราดูไม่ใจไม่สู้อะ
ไม่ใช่
ปกติผู้ชายถามว่าคำเดียวเลยไหมครับพวกเราก็อ๋อ
อ่าสู้อยู่แล้ว
อันนี้เหรอจะเอาไปหมดเลยเหรอคะ
มันใหญ่เกินนะคะ
อยากรู้
ทำไมเรากระดาษมันใหญ่เกินไปพวกเราจะเข้าไปได้เหรอ
ปากหนูเล็ก
โทษนะคะถ้าอย่างเงี้ยคือโอเคเป็นคำแต่ถ้าอย่างงี้ จตุคาม
กลิ่นร้านนี้
กลิ่นบ้านไม้แล้วข้างหลังอะเป็นเตาควันๆอะ
เออ
ไม่แล้วกลิ่นควันมันไปอยู่ในนั้นได้ไงวะมันคือกาบมะพร้าวดำๆ
เอาไปเผาเลยค่ะแล้วก็มาแช่กับนมแล้วก็กรองออกมาแล้วก็เอานมมาทำเป็นไอศครีมความจริงคอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบมะพร้าวเป็นผลไม้ที่
เห็นไหมคะ
humble หรือว่าเป็นผลไม้ที่แบบว่า
น่าเข้า
ธรรมดาธรรมดา
มันใช่มันแมสมากใครๆก็เคยกิน
ใช่แต่ว่าเราอยากแบบชูให้มันเป็นแบบ next level
ค่ะเมนูต่อไปฮะ
อะไรที่ต้องใช้ขนาดเนี้ยชีวิตนี้เกิดมาเป็นครั้งแรกที่ต้องใช้อุปกรณ์นี้ในการทานอาหาร
อันนี้จะเป็นจานปูของเรานะคะซึ่งจะเป็น signature ที่ลูกค้าชอบมากๆเป็นปูม้าซึ่งอร่อยที่เนื้อกับปูทะเลหรือว่าปูดำที่อร่อยที่ไข่มันเราเอาไข่มันเนี่ยมาทำเป็น
ค่ะ
emulsion หรือว่าเป็นซอสนะคะซึ่งวิธีทานสามารถพลิกกระดองปูกลับด้านได้เลย
โอ้น้องอยู่ข้าง
โอ้ย
ว้าวนี่
นี่ค่ะ
อุ้ยมีสองข้างด้วย
สองข้าง
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ลักษณะการวางเหมือนไข่น้องจริงๆ
ค่ะ
ฝั่งที่เป็นสีส้มๆจะทำมาจากไข่ปูทะเลนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านขวาจะเป็นซอสที่ทำจากพริกไทยดำคล้ายๆเวลาทานปูผัดพริกไทยดำค่ะ
ค่ะ
ค่ะอู้
ใช่ขนมปังใช่ไหมคะ ใช้มีดตักตัวซอสเนื้อปูที่อยู่ในก้ามนะคะ ออกมาโปะข้างบนค่ะ combination เองได้เลย
โอ้ย คุยที่ความสนุกคือมันได้เล่นน่ะ
ปริมาณประมาณนี้ได้อยู่นะคะเชฟค่ะ
ได้ค่ะคำเดียวเลยนะคะ
บุญปากมากเลยค่ะ
สิ่งนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
นั้นหนูไปก่อนเลยนะคะแล้วหนูจะเก็บความรู้สึกเอาไว้
ไปเลยค่ะ
แล้วหนูก็ใส่เนื้อปูข้างบนใช่ไหมคะ
พิซซ่าได้ไหม ใช่ค่ะแล้วก็คีบเนื้อปูเข้าไป
อืมอร่อยมากอ่ะ
อืมอืม
คำนี้คือเวอร์มากหนูอธิบายอย่างนี้นะ
อืมอืม
พริกไทยตีขึ้นยอดก่อนเชฟ
อืม
ค่ะ
แล้วสักพักนึงอ่ะ ไอ้มันๆอ่ะก็มาผนวกทำให้อ่ะความจี๊ดอ่ะ soft ลงแต่พอหมดทั้งแผง
อืม
นั่งกลืนน้ำลายตามไปด้วยอ่ะเหมือนซุป
ถ้ามีผู้ชายแก้ผ้าอยู่ข้างหน้า
โอ้โห
กับจานนี้หนูจะเลือกมีอะไรกับจานนี้ของเชฟค่ะ
<laughs>
เข้าใจเรื่องยังมันต้องออกมาให้หมด
อันนี้อร่อยมาก
ใช่
อร่อย
อร่อยมาก
เอามันออกมาให้หมด
นัวไปเลยอ่ะเหมือนกับว่ารู้สึกแบบมันเป็นครีมที่แบบ
มันเหมือนอร่อยมาก
พี่รู้ว่ามันเหมือน
เรียกรถพยาบาลเลยแบบว่ามันเวอร์มาก แล้วก็นะ แต่กล้องมองฉัน เหมือนฉันไม่แบ่งอ่ะแล้วฉันรู้สึกผิดอ่ะอ่ะอันนี้ไหมปลายไหม ไม่เนาะอย่าแย่งกันเลยเนาะ
อย่าเพิ่งลืมตานะคะ
นะฮะ
ฉันดมกันจ้ะ
สรุปลืมตามากระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือหายหมดเลยนะคะ
พี่ติช่าลืมตาดิลืมตาดิ
เอาเลยไหมคะ
หรือแกงเทโพวะ
อันนี้จะเป็นคอร์สปลานะคะ ซึ่งเราจะใช้ทุกส่วนของปลาเช่นกันนะคะ จะให้ทานก้างก่อนค่ะ
โอ้ยโอ้ยอ๋อ
มันจะได้เหรอคะหนูยังมีชีวิตต่อไปอะค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาจาระเม็ดนะคะ ซึ่งปลาจาระเม็ดเนี่ยจะกินได้ทุกส่วนเราจะเอามา
ค่ะ
dry age ก่อนประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วก็
ได้เอกคือยังไงเหรอคะตากแห้งป่ะคะ
เอามาตากแห้ง dry age เราจะอยู่ในตู้เย็นค่ะ คุมอุณหภูมิแล้วก็คุมความชื้นแล้วก็เอามาย่างมันก็เลยจะกรอบเหมือนเวลาทานแบบหมูกรอบอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวอนุญาตเทซอส
ซอสอะไรจ๊ะ
อันนี้จะเป็นซอสแบบ sweet and sour ค่ะ
แต่หนูไม่เคยกินก้างค่ะแม่บอกอยากกินก้างอ่ะเพราะมันจะติดฟันนะ
อันนี้หน
ต้องเคี้ยวค่ะ
ู
แล้วเราต้องกินให้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเก็บ
หม่าล่าเหรอเธอ
เหลือหางไว้ก็ได้ใช่ค่ะ
อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ไปจ้า
มันแข็งไหมอะเสียวเด้อ
อืม มันกรอบไปหมดเลยค่ะมันไม่มีคำว่าก้างเลยค่ะ
ไปห่ากรอบเบาล่อนล้วน
โอเค
อร่อยอ่ะ
อร่อยหนูไม่เคยกินก้างมาเลยในชีวิตเนี้ยค่ะเอาจริงๆนะรู้สึกว่ามันเปิดโลกทุกครั้งเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยกินอะไรเลยคือเป็นคนเอาจริงๆนะหนูเป็นคนที่กินแบบเบสิกมากอะกินอะไรชอบอะไรก็กินแบบนั้นตั้งแต่เล็กจนโต
อืม ค่ะ อืม
เธอจะขโมยของฉันแล้วเหรอ
อ๋อเก็บไว้กินที่หลังเหรอ
มีการทำไมต้องแอบอ่ะพี่มีการอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะ
อย่างไม่คิดว่าจะมีคนมาขโมยแล้วแอบอย่างนี้นะ
อัน
ลองทานค่ะ
นี้ทานยังไงคะพี่เชฟจ๋า
คือรอบๆที่เราปาดโบนะคะ เราจะทำให้รู้สึกเหมือนทรายค่ะ
ค่ะ อ่
อยู่ใน
หนูคิดว่าเป็นลาย
า
ทรายแต่ความจริงทำจากแก่นตะวันค่ะเป็น
หนูคิดเป็นลาย
ใช่ไหมคะ
พืชที่แบบอยู่ใต้ดินนะคะ
อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนหัวสักอย่างเป็นหัวเป็นหัว
หัวเป็นหัวเป็นหัวใช่ค่ะ เป็นหัว
อ๋อซึ่งไม่เกี่ยวกับดอกทานตะวันเลยเหรอคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ข้างหนึ่งจะเป็นฟักค่ะ
อู้
ได้เลยละ
ชอบฟักไหมคะ
Do you like fuck?
Yeah, like fuck.
Do you like fuck?
กูจะกิน
เอ้ย
เป็นปลาตัวเดียวกันเหรอคะ
ตัวเดียวกันค่ะ ปลาจ่องแน่นๆ ซอสออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ค่ะ
หนูชอบปลาชนิดนี้อ่ะ
รายการนี้พูดได้หยาบสุดคือคำว่าอะไรคะ มันเหมือนอร่อยจนอร่อยแบบจนต้องพูดคำหยาบออกมาแบบมันไม่ไหวแล้วอะ
คือหนูจะอธิบายยังไงมันไม่เหมือนกับปลาที่หนูเคยกินที่ไหนมาก่อนในชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเกรงใจตากล้องตลอดเลยอะมองไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่คืองานของเราจริงๆเหรอเราโชคดีขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เราโชคดีมาก
ใช่ไหมเราโชคดีมากเลย
มันเป็นบุญปาก
ขอบคุณทุกคนที่ชวนเรามาทำรายการนี้
ใช่ขอบคุณที่เขาคนอื่นที่เขาสนใจเขาไม่มาเนาะ
เออ
เดี๋ยวต่อไปเวลาทานจะรู้สึกได้กลับบ้าน
อุ้ย
อุ้ย
ได้
ไม่ไปหรอกจะอยู่นี้
รู้สึก อันนี้จะเป็นจาน Family Course ของเรานะคะ
อุ้ย
ซึ่งเราทำโต๊ะหมุนมาเพราะว่าเวลาเรากลับไปทานข้าวกับคุณปู่คุณอากงนู่นนี่นั่นเนาะก็ต้องมีโต๊ะ
ทานโต๊ะหมุนค่ะ
ค่ะ
หมุนค่ะ อันนี้จะเป็นเป็ดที่เรา dry age 10 วันค่ะ
โอ้โห
10 วัน ทำไมดูหันแล้วมันดูแบบมันเข้าง่าย
เออ มันดูแบบง่ายไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันน่ะ เป็นคนบ้าๆบอๆแต่อยู่ดีๆเชฟแพมที่เป็นผู้มีเกียรติใน Top Chef มายืนสับเป็ดให้ฉันดูฉันปิติฉันปิติ
เออ นั่นน่ะสิ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือจากสมุทรปราการนะคะ
อ่า
แล้วทำไมไม่เอาระยองแล้วเอามาอย่างเงี้ยล่ะคะ
พอดีได้คอนแทคอันนี้มา
เอาเหรอ
อ๋อ
แล้วชามเขาอะคือแบบ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อันนั้นคือหมูแดงเหรอคะ
อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวหมูแดง
อันนี้จะเป็นไก่หลันหรือว่าคะน้านะคะ เราเอาก้านมาผัดผักนะคะ แบบ wok stir fry ค่ะ ที่บอกว่านึกถึงบ้านเพราะว่าเราเสิร์ฟข้าวนะคะ
มันมาเป็นข้าวแล้วอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยหนูไม่ไหวแล้วว่า
แล้วก็มีซอสหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่บาร์บีคิวซอสนะคะ ginger scallion นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี chili oil ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของดองที่เราดองเองค่ะ
ค่ะ
หนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคนมาเยอะเกินนะคะแล้วก็เป็ดไม่พอทำไงอะต้องเพราะรอ10
ใช่ค่ะ
วันนะ
ต้องจองล่วงหน้าค่ะที่นี่
ป่ะคะ
คือก็ต้องจองก่อน10 วันอยู่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อื
อุ้ยต้อง busy มากๆเลยเนี่ยเป็นบุญเรานั้นที่เราได้มากินวันนี้
ม ใช่ รอลอง
คือเดือนหน้าถ้าจะมากินไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเต็ม
เต็ม
ใช่ไหมคะ
จริงเหรอคะ
หนังก่อนเนาะ
ค่ะ
หนูอยากลองตัวนี้ได้ไหมจ๊ะ
หนูขอไปเฉยๆก่อนนะ
ขอนี้ก่อนสิ
เฉยก่อนเฉยก่อน เฉยเกิน
เฉยเกินเหรอพลอย
ขอโทษนะขอโทษนะลืมจ่ายค่าเน็ตเหรอคะหรือยังไง
ได้
อยากร้องไห้จริงๆนะ
ฉันไม่อยากเคี้ยวเร็วเลยอ่ะฉันขอเคี้ยวตามที่หมอสั่งเลยอ่ะ
โอ้โห
มันนุ่ม
เป็ด จานนี้ ชิ้นตูดนี้ที่กินเข้าไปหนึ่งคำนั้น
ชิ้นตูด
อร่อยที่สุดในชีวิตหนึ่งในชั้นของหนังเป็ดอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่กัดเข้าไปอ่ะเหมือนมี
ใช่
1,000 แสนล้าน texture กรอบกรูบเข้าไปอย่างเงี้ย
ของอันนี้พี่ต้องลองหมูนี่คืออร่อยที่สุดที่หนูเคยกินในชีวิตอะ
ขอลองที่เชฟบอกว่าให้จิ้มอันนี้ด้วยค่ะ
ติช่าพูดอย่างนั้น
หมูแดงอร่อยที่สุดหนูเคยกินในชีวิตเพราะว่าปกติหมูแดงอะมันจะมีความเหนียวของมันใช่ไหม
ฉันก็ต้องลอง
นี่อร่อยมากอ่ะไอ้บ้า
อร่อยที่สุดเลย
อร่อยมากๆไม่เวอร์
มากๆเชฟตอนที่พี่หลับพี่นอนนะคะพี่ฝันถึงอะไร
<laughs>
พอพี่คิดเมนูอาหารแบบมันมีอะไรดลบันดาลใจหรือแบบทำอะไรบ้างคะวัน
ไม่คือหมูแดงปกติเขาจะใช้ส่วนสันนอกสันในมันจะมีความแห้งแต่เราใช้ส่วน
ค่ะ
ribs ค่ะ
อันเนี้ย
ชีวิตหมูนี้ที่น้องตุยไปและกลายมาเป็นอาหารสิ่งนี้สมเกียรติของหมูตัวนี้ที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ต้องกินอันนี้ด้วยค่ะ
นี้
แทนที่จะใช้เต้าหู้เราจะใช้เป็นไข่ตุ๋นแทนค่ะ
แล้วดูมันมีความแบบควันๆด้วยอ่ะ
หนูกินไปละคือไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าละลายอยู่ในปากนะคะเข้าไปแล้วมันก็แบบ อย่างเงี้ย
เออใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่หนูอยากจะแนะนำที่สุดในโลกเลยนะคะถ้าเกิดมาที่นี่นะคะก็คือหมูแดง
แรงบันดาลใจมาถึงเอาทุกอย่างมารวมกันกลายเป็นสำรับนี้ค่ะ
คือคอร์สเราเนี่ยมี 20 คอร์สใช่ไหมคะคอร์สแรกๆเราจะเป็นคำเล็กๆแล้วเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
modern ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าตอนสุดท้ายที่จบเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นไม่ได้มาทานข้าวรู้สึกว่าต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยต่อเพราะแถวนี้อาหารอร่อยเยอะตรงเยาวราช
อืม อืม อ่า
ค่ะ
เราก็เลยต้องแบบจบที่แบบเฮ้ยเอาอยู่
ให้มันจบเลยตรงนี้เลย
มีข้าวข้าวก็คือข้าวกินกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยู่ไปต่อไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ได้จะ
นี้จะเป็น dessert ของเรานะคะซึ่งอันนี้จะเป็นจานช็อกโกแลตค่ะเราจะได้ช็อกโกแลตมาจากเมืองไทยนะคะจากท่าศาลานครศรีธรรมราช
ค่ะ
ถ้าให้หนูเดานะ สิ่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกนิมิตวัดบ้านใหญ่จ้า
ไม่ความจริงได้แรงบันดาลใจมาจากช็อกโกแลตเหรียญกับช็อกโกแลตที่เป็นลูกบอล
ของ
วิธีทานสามารถตอกตัว
ทองทองเนี่ยเหรอคะ
มะนาวดองใช่ค่ะความจริงมันคือน้ำตาลเป่าค่ะ
หนูเสียดาย
อ๋อ
น้ำตาลเปล่าที่รถเข็นน้ำตาลเปล่างานวัดหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่อันนี้เราใช้เป็นแบบที่เป่า
ลองนะคะ
One two go
แนะนำให้ทานแต่ละส่วน mix and match ได้เลยค่ะจะมี
งั้นก็วูบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไหมคะ
ข้าวยำหมอข้าวยำหมอ
เฮ้ย อันนี้ข้าวหมาข้าวแมวเหรอ
ลองดูค่ะยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้ค่ะ
เอาลอง เชื่อปะเอ๊ะ
ลองชิมแต่ละส่วนแยกก็ได้ค่ะ
บราวนี่
อ่ะหนูกินส่วนนี้ก่อน
หูส่วนใหญ่ช็อกโกแลตอะเขาจะมีความทำให้มันออกขมนิดนึงใช่ไหมคะแต่พอพี่เชฟบอกว่ามันเหมือนช็อกโกแลตเหรียญอะมัน feel นั้นจริงๆอะ
ไอ้มะนาวดองอ่ะมันไม่ได้มาเป็นลูกนะแต่มันอยู่ในไอ้เหรียญ
หอมป่ะ ใช่ ใช่
เหรียญเหมือนไอ้ขนมที่เราลอกแผ่นกินทีละแผ่นทีละแผ่นน่ะ
ใช่ไอ้บวยแผ่นบวยแผ่น
ไอศครีมจะเป็นรสชาติของ ไวน์หวานค่ะ
หนูจะเมาไหมคะเนี่ย
ไว้ <laughs> แอบไปเลย
<laughs>
อันนี้ขนาดเป็นเซตเล็กๆนะ ที่แบบเชฟจัดมาให้อะเรายัง happy ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นเซตใหญ่เลยอะ20แบบคอร์สอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
20
ก็จำนวนเท่ากับแบบที่ทานไปคูณ4เนาะแค่ 4,500 เองค่ะ
จริงเหรอคะ
4,500 บวกบวก
เหมือนแบบพอเชฟบอกว่า
อืม
4,500 ดูแบบ
โอ
โอ้ย 4,500 เสร็จกินกะเพราจานหนึ่งอะ70
้
บาทแต่ก็อิ่มเวอร์แวว
เออ
แต่มันบอกเล่า story เหาะเหินเดินทะยานเหาะลอยล่องมานี่คิดว่ามันเกินคุ้ม 4,500 อีก
ค่ะ
แล้วติดต่อยังไงคะถ้าอยากมากินที่โพทงครับเชฟแพม
ก็สามารถตามข่าวสารได้ทาง IG นะคะ restaurant.potong ค่ะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ โพทง @potong ค่ะ
คือเชฟแพมมาอยู่ประจำที่นี่อยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
อยู่ทุกวันค่ะใช่
ฝากไปติดตามกันได้นะคะเพราะว่าน่ากินน่าทานน่าดูไปหมดเลยค่ะ
เป็นบุญปากเราแบบจริงแบบจึ้งคุณเชฟแพ
ขอบคุณ
ค่ะ
มมากค่
มากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ หนูอะ ติดตามเชฟแพมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตามรายการอะไรอะแหมถ้ามาเป็นมั่นเป็นพูดอะไรแล้วก็แบบว่าแล้วก็มองเลยแบบ
เออ เออ ยังไง
เชฟนี่มันมั่นมันจะทำเก่งแค่ไหนเว้ย
แล้วหนูจะบอกว่าพี่ปิงปองพูดเรื่องนี้ก่อนเข้าเซตด้วย
เออ ค่ะ
เอาจริงๆนะพอถึงจานนี้ไม่รู้จะดำเนินไปถึง20จานหรือเปล่าแต่ชามนี้สมพระเกียรติมากตบมือค่ะ
สมเกียรติจริงค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ถ้าชื่นชอบการทานอาหารแบบสนุกสนุกแบบพวกเราแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็ติดตามรายการอื่นของช่อง One Playground ด้วยค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ
ไปเลยจ้า
กดสิ
รีบไปสิ
ต้องกดเหรอ
ไปเลยจ้ะ
ไป
ไปอีกเหอะ
อ่ะ
ไปไปสิ
กด